Drive by Jimmy.
ฟิล
ครับ สอบถามครับ มีประเด็นที่คุยกันในกลุ่มรถยนต์พูดถึงเรื่องเกียร์ manual ผมก็เลยบอกว่าสมัยนี้คนนิยมชอบขับเกียร์ออโต้ เพราะมันขับสบายไม่ปวดเข่า ก็เลยมีคนมาตอบว่า จริงๆเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องข้อเข่าไม่ควรมาขับรถ เพราะ
ฮะ
อ้าว
อันตราย
อะไรวะ
อ้าว อ้าว
จำไว้นะ เราจะอธิบายให้เขาฟังยังไงดี
อธิบาย
ว่าการขับรถเกียร์ manual เนี่ยมันปวดเข่ากว่าการขับเกียร์ออโต้ เพราะเขาบอกว่าขับ manual หรือออโต้เนี่ยมันอยู่ที่ความชื่นชอบ และความถนัดส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับการที่เลือกเกียร์ออโต้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องปวดเข่าขอบคุณครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย
ตรงๆนะครับสำหรับผมเนี่ยการเข้าไปแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามในเพจต่างๆถ้าไม่จำเป็นเดี๋ยวนี้ผมหลีกเลี่ยง
อืม
อืม
หนึ่งคนสมัยนี้
ครับ
เขาไม่ได้มองแล้วว่าคุณเป็นใคร
เออ ใช่
เขามองแค่คุณเป็นคนหนึ่งคนเท่าเทียมกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าไปเห็นความเห็นอะไรก็ตามที่มันแย้งกับเขาเขาซัดคุณทันทีและเขาไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมด้วยว่าคุณจะใหญ่คับฟ้ามาจากไหน
เออ แต่เขาคิดว่าเขาถูกอะ
เขาคิดว่าเขาถูกเขาก็จะเอาเต็มที่เพราะคนประเภทนี้เนี่ยในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเขามักจะสู้ใครไม่ได้
ครับ
คนในประเภทนี้เนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยเขามักจะมีปัญหาทางทางสังคมรอบข้างที่เขาอยู่อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากเอ่อเพื่อนฝูงร่วมงานหรืออะไรก็ตามแต่
อืม
นะครับบางทีคนพวกนี้เขาก็จะค่อนข้างมีปัญหากับชีวิต
อื
ครับ
ดังนั้นผมกำลังจะบอกว่าอย่าเอาตัวไปเสียเวลาอ่านตามเพจตามคอมเมนต์ของเพจต่างๆเลย
ม
ครับ
อ่านเนื้อหาของเพจอาจจะมาคิดดูอาจจะมาแย้งคนเขียนแต่ถ้าเป็นคอมเมนต์ของใครก็ตามที่เป็นคนอ่านแล้วมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันความคิดเห็นคือความคิดเห็นมันไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ fact หรือข้อเท็จจริงต่างหากอันนั้นน่ะสำคัญกว่า
ครับ
ความคิดเห็นนะใครก็คิดเห็นได้
อืม
ต่อให้คุณจะคิดเห็นว่าอ๋อจริงๆขับรถเกียร์ธรรมดามันโอ้ยคลัตช์นุ่มสมัยนี้มันก็ไม่ปวดเข่าเดี๋ยวอีตานี่มันก็จะมาแย้งคุณอีกแหละเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคนมันจะเชื่อว่าเขาถูกอ่ะคุณไปเถียงยังไงมันก็ไม่ชนะหรอกจนกว่าต้องให้คนเหล่านั้นน่ะไปประสบพบเจอกับความจริงเข้าด้วยตัวเองตาสว่างเอาเองนั่นแหละอันนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องนะใช้ได้กับทุกเรื่องจริงๆในโลกบนนี้เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับคุณไม่ต้องไปเถียงคุณไม่ต้องไปอธิบายอะไรกับเขาเขาจะเชื่ออะไรมันเรื่องของเขาเพราะสุดท้ายแล้วคุณมีความเชื่อของคุณและความเชื่อของคุณผมมองเลยว่ามันก็เป็นความเชื่อที่คนทั่วไปเขาเชื่อกันส่วนของคนที่คุณกำลังไปเถียงอยู่นั้นเขาจะเถียงอะไรมันเรื่องของเขาแล้วเขาก็ผมมองว่ามันก็ไม่
อืม
make sense หรอกนะแต่มันป่วยการที่คุณจะไปเถียงกับเขาแหละ
ครับ
อืม
เออเราสู้เราเก็บเอาเวลาของเราที่จะต้องไปนั่งตอบโต้อะไรอย่างอย่างนี้มานั่งดูรายการเราดีกว่ามา
อุ้ย
เฮ้ยปิดได้
โอ้
ขายของ
ขายเว้ย เฮ้ย
ย โอ้
ยเฮ
ย้
ย
โอ้โห
เฮ้ย
นานๆพี่จิมมี่จะขายของทีหนึ่ง
เดี๋ยวกำลังจะลงบางนาทำไมหักขึ้นวะคือ
โอ้ย
อ่ะ
พี่พี่หันพวงมาลัยได้แบบ คนนั่งหลังมันแบบ คนนั่งหลัง
อ่ะโอเค
อ่ะ
กับ
คุณเกื้อกูลครับ
อ่าคุณเกื้อกูล
เกื้อกูล
เอช อาร์ วี ตัว
Drive by Jimmy.